วันนี้ผมก็มาอยู่ใน map ที่พี่คัชชาเล่นนะครับ ซึ่งมันเป็น map เหมือน Broken Bones IV นะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ ซึ่ง อาวุธที่พี่คัชชาเล่นที่เขาบอกโหดนะครับ ก็โหดสมคำล่ำลือจริงๆครับ ซึ่งของใช้ Robux ก็มีเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าของใช้ Robux มีน้อยนะครับ แต่ผมแนะนำอาวุธกระทะเหล็ก ทุบทีเดียวไปโยมบาล อ้าวเขาเอาค้อนออกแล้วว่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เราสามารถ เล่นไอซ์สเก็ตได้ กด R โอ้ my god โอ้โห ร่างกายผมเป็นอมตะ และนั่นมันคือเครื่องปั่นผ้าใช่ไหมครับ ซึ่ง จุดที่ผมอยากจะได้มากที่สุด แล้วก็พี่คัชชาก็เล่นด้วยนั่นก็คือเครื่องซักผ้านะครับ มันอาจจะโหด หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ต้องลองดูครับ ผมไม่มี Robux เนี่ยมีแค่60 Robux เอง60 Robux เอง เครื่องปั่นผ้ามหาภัย แต่ผมก็ไม่ได้เล่น โอ้โหบดกระดูกได้อย่างดี ดูได้อย่างดีเลยนะ สมานแผล อ๋อศพ บินไกลมากเลย แต่เราสามารถรักษาสมานแผลได้นะครับ นั่นก็คือการใช้ เอ้ยผล โอ้โห ผลแยกส่วน อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ แต่ ถ้าตกลงมาแล้วจะเกิดปรมาศูนย์ ปรมาศูนย์ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย ผมขอ แต่ โอ้โห สมานแผลมาเล่นซะแล้ว บทกระดูกเหรอ โอ้โห ก็เกินไปเลยนะครับศพเด็กศพค้างเลยนะครับ ซึ่ง เขาเอาค้อนออกไปเพราะค้อนมันโกงนะครับค้อนมันโกงมากแต่ก่อน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปไว้ไหนนะครับ แต่ รถ ลำมาสูงข้างขวาย รถไม่เห็นโดนชนเลยอ่ะ โอ้โห รถสวน โอ้โหกระดูกหัก เหยียดชนชาน อ่ะ ไม่เป็นไร ดูตัวดูครับ แอะ กระดูกนั้นก็คือ กระดูกได้หักทั้งหมด เลย โอ้โหต้อนรับอย่างดี ระบีรามาศูนย์ ไม่รามาศูนย์กายล่าง โอ้โห โอ้โหบั๊กเลยครับ ขอบรรยายครับ บั๊กเลยครับ เพียงแค่นี้ครับ เพราะมันบั๊ก บายเทคชาวเทคนิคไม่รั่วเทคนัวโอติน บายเจสซี